สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของระบบการประเมินผลงานแบบออนไลน์นะครับ ซึ่ง เป็นระบบที่จะเพิ่มประสิทธิภาพและความสะดวกนะครับในการทำงานของ องค์กรในเรื่องของการประเมินผลงานนะครับ ในส่วนแรกนะครับในระบบเราก็จะมีนะครับ ในส่วนของการให้กำหนดเกรดผลงานนะครับ ว่าคะแนนประเมินผลที่ได้ออกมานั้นในช่วงของ range คะแนนไหนนะครับ เราให้เกรดอะไรนะครับ ส่วนเกรดที่ออกมานั้นจะนำไปบริหารจัดสรรการจ่ายอย่างไร ก็จะเป็นเรื่องที่องค์กรจะ เป็นผู้กำหนดต่อไปนะครับ ในส่วนที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของการกำหนดรอบการประเมินนะครับ ซึ่งในระบบเรานะครับก็จะมีการ เก็บ record การประเมินได้นะครับ สูงสุด4 record นะครับ แปลว่าเก็บข้อมูลการประเมินได้ 4 รอบการประเมิน หากเราต้องการ เก็บข้อมูลเพิ่มมากกว่านั้นนะครับ ก็คือ เราก็จะลบข้อมูลในรอบ แรกๆออกไปนะครับ เราก็จะสามารถบันทึกข้อมูลการประเมินใหม่ในรอบใหม่ๆได้วนไปอย่างไม่จำกัด นะครับ ส่วนหากองค์กรใดต้องการเก็บข้อมูลมากกว่านั้นนะครับ ย้อนหลังหลายปีมากกว่านั้น ก็สามารถ Export ออกไปเป็น Excel นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการกำหนดผู้ประเมินนะครับ และสิทธิ์ของการประเมินรูปแบบของการใช้งานนะครับ ซึ่งในส่วนของระบบเองนะครับ ผู้ที่จะทำการประเมินนะครับ ก็จะมีโหมดในการดูนะครับ ภาพของ KPI ของหน่วยงานนะครับ ว่าโอเคหลังจากที่หน่วยงานต่างๆเซตแล้วนะครับ ก็สามารถเปรียบเทียบดูตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ หรือว่ากำหนดให้เป็นโหมดของการประเมินนะครับทำการประเมินในช่วงเวลานั้น หรือว่าปิดระบบนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแอดมินของระบบเป็นคนเซตนะครับ ซึ่งในส่วนของการกำหนดสิทธิผู้ประเมินนั้นนะครับ เราก็สามารถ เลือกนะครับพนักงานหรือผู้บริหารที่จะ ให้ทำการประเมินหน่วยงานใด ๆนะครับ แล้วก็เลือกหน่วยงานที่เขานะครับได้รับสิทธิ์ในการประเมินนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกนะครับ แล้วก็จะมีการปรับสถานะต่างๆนะครับ ว่าให้ประเมินได้หรือปิดการประเมินนะครับ แล้วก็ปรับโหมดอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับ ว่าณตอนนี้ ผู้ที่ทำการประเมินนั้นอยู่ในโหมดของ View นะครับ เพื่อดูภาพรวม KPI หน่วยงานหรือโหมดของการประเมินนะฮะ หลังจากที่กำหนด ผู้ประเมินต่างๆแล้วนะครับ ในระบบเองเนี่ยนะครับก็จะมีการให้กำหนดในเรื่องของสัดส่วนของหัวข้อประเมินนะครับ เพื่อบริหารความเป็นธรรมในระบบการประเมินผลงานนะครับ เพราะว่าในแต่ละตำแหน่งนั้นนะครับ ถ้าเรามีการกำหนดสัดส่วน มันก็จะมีการกำหนดว่าตำแหน่งนั้นนะครับจะมีส่วนร่วมในเรื่องของ Corporate KPI กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ หัวข้อที่เป็น KPI ของหน่วยงานกี่เปอร์เซ็นต์ หัวข้อที่เป็น KPI ส่วนตัวกี่เปอร์เซ็นต์ หัวข้อที่เป็น Competency นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชิงของ skill หรือ behavior ก็แล้วแต่นะครับ ตามนโยบายที่บริษัทกำหนดนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวเลขสัดส่วนต่างๆ เหล่านี้ก็จะนำไปใช้ตรวจเช็ค นะครับ KPI ของตำแหน่งต่างๆ ของแผนกต่างๆ ที่กำหนดเข้ามา ว่าสอดคล้องตามนโยบายหรือไม่นะครับ หลังจากที่กำหนดข้อมูลเบื้องต้นในการประเมินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการกำหนด KPI และการมอบหมาย KPI นะครับ ซึ่งในองค์กรก็สามารถกำหนด KPI นะครับ ขององค์กรของหน่วยงานต่างๆนะครับ แล้วทำการมอบหมายต่อไปได้นะครับ ในส่วนของหัวข้อที่ได้รับมอบหมายมานะครับ ระบบก็จะขึ้นแถบสีว่านี่คือการมอบหมาย KPI ที่ มอบหมายมาจากหน่วยงาน ต้นสังกัดนะครับ หรือผู้บริหารนะครับ ส่วนที่หน่วยงานกำหนดเองก็จะมีหัวข้อเพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่กำหนดแล้วนะครับ ในสายงานต่างๆ ก็จะสามารถทำการมอบหมาย KPI ข้อนั้นๆ ให้หน่วยงานใต้บังคับบัญชาต่อไปได้ นะครับ ว่า KPI ข้อนั้นต้องการให้หน่วยงานใต้บังคับบัญชาหน่วยงานไหนบ้างรับผิดชอบ นะครับ ซึ่งข้อมูลก็จะไปแสดงนะครับใน KPI alignment ของหน่วยงานนั้นๆนะครับ หลังจากที่มีการมอบหมาย KPI ระดับสายงานหน่วยงานแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการ กำหนดและมอบหมาย KPI ในส่วน ตำแหน่งงาน นะครับ ซึ่งในบุคคลพนักงาน บุคคลต่างๆ ก็จะผูกอยู่กับตำแหน่งงานที่เรากำหนดนะครับ ดังนั้นในหน่วยงานต่างๆนะครับ ก็จะมีหัวข้อที่ได้รับมอบหมายมาจากองค์กร หัวข้อตามนโยบายนะครับ และก็มีการกำหนดหัวข้อที่เป็นของหน่วยงานเพิ่มเติมนะครับกำหนดหัวข้อที่เป็นของบุคคลเพิ่มเติม และก็มอบหมายไปให้บุคคลต่างๆนะครับ ซึ่งในการมอบหมายให้ตำแหน่งต่างๆ ในแผนกนั้นนะครับ ก็จะเป็นการมอบหมายในลักษณะของเปอร์เซ็นต์ความรับผิดชอบนะครับ แต่ละตำแหน่งมีจำนวนข้อในการรับผิดชอบที่ไม่เท่ากันนะครับ แต่ระบบก็จะต้องเซตความเท่าเทียมกัน เพื่อนำไปบริหารการจ่ายที่ เป็นเกณฑ์เดียวกันนะครับ ด้วยการควบคุมเป็นเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางตำแหน่ง 5 ข้อ บางตำแหน่ง 7 ข้อ บางตำแหน่ง 10 ข้อนะครับ แต่ทุกตำแหน่งรวมแล้วต้องเป็น 100% เหมือนกัน ส่วนเปอร์เซ็นต์ในส่วนของ part ไหน Individual มีเท่าไหร่นะครับ ของ Unit หรือ Department หรือ Section มีเท่าไหร่ Corporate มีเท่าไหร่ ก็อ้างอิงจากนโยบายที่เราได้กำหนดไปก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วเราก็สามารถทำการตรวจสอบได้ว่า ในหน่วยงานนั้น กำหนดสัดส่วน KPI ในแต่ละข้อมาเท่าไหร่ สอดคล้องตามนโยบายหรือไม่นะครับ หลังจากที่มีการกำหนดอะไรต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ ในแอดมินระบบนะครับ ก็สามารถมาทวนสอบความสอดคล้อง นะครับ ของ KPI ได้นะครับว่า KPI สำคัญขององค์กรนะครับที่ผู้บริหารให้ความสำคัญนั้น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีผู้รับผิดชอบแล้วหรือยัง นะครับยกตัวอย่างเช่นในส่วนของข้อนี้นะครับเป็น KPI เรื่องของการบริหารจัดการ Inventory นะครับภาพรวมของบริษัทนะครับเราก็สามารถมาเลือกดูได้ว่า Inventory นั้นนะครับ ในแผนกต่างๆที่เกี่ยวข้องมีตำแหน่งงานที่รับผิดชอบข้อนี้หรือยังรับผิดชอบเป็นน้ำหนักมากน้อยเท่าไหร่อย่างไรนะครับเพื่อเปรียบเทียบความเหมาะสมได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเราก็ search ได้ตาม keyword นะครับของ KPI นั้นๆหลังจากที่มีการกำหนดต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของระบบเองนะครับก็จะมีในส่วนของการเก็บข้อมูลการทำงานที่ตอบโจทย์ KPI ข้อต่างๆนะครับว่าหน่วยงานนั้นๆมี KPI เรื่องไหนผลงานในแต่ละไตรมาสเป็นอย่างไร และพอถึงรอบการประเมินนะครับก็เอาผลงานต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเป็นข้อมูลอ้างอิงนะครับ เพื่อนำมาทำการประเมิน หลังจากที่ทำการ เซตระบบเรียบร้อยนะครับเก็บข้อมูลต่างๆนะครับก็นำไปสู่เรื่องของการทำการประเมินผลงานรายบุคคลนะครับ ซึ่งในส่วนของการประเมินผลงานรายบุคคลนั้นนะครับระบบก็จะเป็นการประเมินแบบออนไลน์นะครับโดยที่ผู้ประเมินนะครับก็จะสามารถเข้าไปทำการประเมินนะครับ ตามสิทธิ์ที่ได้กำหนดไว้นะครับว่า ผู้บริหารคนใดประเมินหน่วยงานใดบ้างนะครับก็เข้าไปตามนั้นนะครับซึ่งในการที่จะทำการประเมินได้นั้นนะครับทางผู้บริหารระบบก็ต้องมีการเปิดโหมดของการทำการประเมินเข้าไปนะครับ แต่ก่อนจะถึงช่วงเวลาในการทำการประเมินผลงานในปลายปีนะครับ ผู้บริหารระบบควรจะเปิดในส่วนของโหมดวิวนะครับเพื่อให้ ผู้จัดการหรือว่า ผู้บริหารหน่วยงานต่างๆนะครับได้ตรวจสอบดู ข้อมูล KPI ก่อนว่าเรียบร้อยครบถ้วนหรือไม่นะครับตามที่ได้ กำหนดและก็เสนอมาให้บริษัทอนุมัตินะครับ ซึ่งในส่วนของ Assessor ต่างๆนะครับก็จะสามารถเข้าดูในข้อมูลของ KPI นะครับซึ่งเป็นแบบรูปแบบของ KPI Alignment นะครับของแผนกนั้นๆว่าหัวข้อประเมินต่างๆที่ส่งมาอนุมัตินั้นนะครับสรุปแล้ว ตัวเลขหัวข้อต่างๆเป็นอย่างไร หลังจากที่ผู้บริหารระบบนะครับเปิดโหมดให้เข้าทำการประเมินแล้วนะครับ ผู้ประเมินก็สามารถทำการล็อกอินเพื่อเข้าทำการประเมิน นะครับตามรหัสที่บริษัทกำหนดนะฮะ ซึ่งก็จะสามารถเข้าทำการประเมินใน หน่วยงานต่างๆตามที่ได้รับสิทธิ์นะครับ ตามที่กำหนดไว้นะครับ ในส่วนของตำแหน่งที่ยังไม่ได้ทำการประเมินก็จะเป็นหน้าจอเพื่อเข้าทำการประเมินนะครับ ส่วนตำแหน่งที่มีการประเมินเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะ แสดงข้อมูลของการประเมินที่ประเมินไปแล้วนะครับ ซึ่งผู้ดูแลระบบนะครับก็จะสามารถทำการ ตรวจสอบนะครับผลการประเมินได้ว่าแต่ละหน่วยงานนั้นทำการประเมินมาหรือยัง นะครับครบถ้วนหรือยังนะครับ ผลการประเมินของแต่ละ บุคคลในแผนกนั้นเป็นอย่างไร ได้คะแนนเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ได้เกรดอะไรนะครับและสามารถดูรายละเอียดของการประเมินที่ผู้บริหารหรือผู้จัดการแผนกนั้นๆนะครับทำการประเมินเข้ามาได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่มีข้อมูลการประเมินต่างๆแล้วนะครับในระบบเองนะครับก็สามารถทำการเข้าดูผลการประเมินย้อนหลัง นะครับในรอบต่างๆว่าผลการประเมินในแต่ละรอบเป็นอย่างไรถ้าองค์กรที่มีการประเมินในหลายๆรอบนะครับก็จะมีข้อมูลแสดงต่างๆขึ้นมา ตำแหน่งในพนักงานแต่ละคนนั้นนะครับรอบการประเมินแต่ละรอบมีผลงานเป็นอย่างไร ได้ตามเป้าหรือว่าไม่ได้ตามเป้าอย่างไรนะครับ หลังจากที่ดูข้อมูลต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ในระบบเองก็จะมีโหมดในเรื่องของการจำลองการบริหารการจ่าย นะครับ ซึ่งในการบริหารการจ่ายนั้นก็ขึ้นอยู่กับนโยบายขององค์กรครับว่าจะเป็นการบริหารการจ่าย จาก budget เดียวหรือนะครับบริหารการจ่ายแบ่งเป็นกลุ่มของพนักงานนะครับจาก budget เดียวความหมายอย่างเช่นว่าบริษัทมี budget ในการจ่ายโบนัสนะครับเท่านั้นเท่านี้มี10ล้านบาท15ล้านบาทจัดสรรการจ่ายตามเกรดของพนักงานที่ประเมินออกมานะครับโดยไม่มีการแบ่งกลุ่มใดๆนะครับ ส่วนบางองค์กรอาจจะอยากมีการแบ่งกลุ่มอย่างเช่นแบ่งตามรายหน่วยงานนะครับ ในการจัดสรรการจ่ายโบนัสการปรับการขึ้นเงินเดือนเนี่ยก็แยกตามรายหน่วยงานไปเลยนะครับซึ่งขึ้นกับนโยบายหรือบางองค์กรอาจจะต้องการนะครับจัดสรรการจ่ายตามกลุ่มระดับของพนักงาน นะครับอย่างเช่นระดับปฏิบัติการนะครับมี budget เท่านี้ ระดับหัวหน้างานมี budget เท่านี้ระดับผู้จัดการระดับผู้บริหารแบ่ง budget กันไปตามระดับของพนักงาน ในส่วนของตัวเลขเงื่อนไขการจ่ายต่างๆนะครับทางบริษัทเองก็สามารถกำหนดได้แล้วก็บันทึกเป็น preset นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเกรดที่ออกมาได้นะครับเราจะมีสัดส่วนการให้โบนัสกี่เดือนนะครับสัดส่วนการปรับขึ้นเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วในแต่พนักงานแต่ละระดับนั้นเนี่ยมี ตัวบวกของโบนัส จำนวนเดือนหรือไม่หรือมีตัวคูณของ rate ของ salary ที่จะเพิ่มหรือไม่นะครับระบบก็จะเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับที่เราได้บันทึกไว้เนี่ยมาทำการคำนวณซึ่งก็จะทำให้ผู้บริหารสายงาน HR นะครับบริหารได้ง่ายนะครับทำข้อมูลเสนอกับผู้บริหารในการอนุมัติการจ่ายได้อย่างสะดวกนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็จะเป็นระบบการประเมินออนไลน์ที่ทำให้การประเมินขององค์กรสะดวกและง่ายมีประสิทธิภาพนะครับเพราะทุกอย่างเป็นระบบ Online และก็เรียลไทม์ทั้งหมดครับ